สวัสดีครับ วันนี้ครูอมรหรือครูตั้มนะครับ จะมาสอนเรื่อง Perspective แบบ สอง จุดนะครับ เรามาเรียนรู้การทำ Perspective แบบ สอง จุดกันเลยนะครับ
การทำ Perspective สอง จุด โดยมีวัตถุประสงค์คือให้นักเรียนรู้ขั้นตอนในการเขียนแบบ ตกแต่งภายในได้ และนักเรียนสามารถปฏิบัติในการออกแบบวัตถุภายในได้นะคะ ขั้นตอนแรกเลยอุปกรณ์ของเราก็จะมีกระดาษร้อยปอนด์ขนาด A สี่ ไม้บรรทัด แล้วก็ดินสอยางลบนะคะ เราจะมาเรียนรู้ขั้นตอนแรกเลยคือ หนึ่ง เราจะมาทำเส้นระดับสายตาก่อน เราขีดเส้นระดับสายตานะคะ เป็นเส้นแนวนอนนะคะ จากนั้นให้เรากำหนดจุด สอง จุด ซ้ายและขวานะคะกำหนดจุดซ้ายและขวา โดยจะเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็น วี หนึ่ง ฝั่งนี้ก็จะเป็น วี สอง นะจากนั้นให้นักเรียนกำหนดเส้นแนวตั้ง ขนาดใดก็ได้นักเรียนกำหนดเส้นแนวตั้งครูตั้มจะกำหนดแค่นี้นะคะ จากนั้นให้นักเรียนนำจุด วี หนึ่ง เนี่ยขีดผ่านไประหว่างปลายเส้นทั้งสองนะคะ ปลายเส้นทั้งหัวและท้าย และ วี สอง นะขีดเหมือนกับ วี หนึ่ง นะคะ คือขีดไปให้จรดปลายเส้นหัวและท้ายนะคะจากนั้นจะได้รูปอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็กำหนดความกว้างของวัตถุนะคะ โดยให้นักเรียนกำหนดความกว้างของวัตถุเอง และขีดเส้นตั้งให้ขนานกับเส้นเส้นแรกที่เราขีดนะคะ ทั้งสองฝั่ง ให้ขนานให้ขนานกันกับเส้นแรกนะคะ จากนั้นเราก็จะนำ วี หนึ่ง นะมาขีดให้จรดปลายของฝั่งขวามือนะคะนักเรียน และ วี สอง ขีดปลายฝั่งซ้ายมือ จากนั้นเราก็ได้รูปทรงสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้านะนักเรียน จากนั้นเรากำหนด คือเราเน้น เน้นเส้นที่เป็นรูปวัตถุนะฮะนี่ครับ อันนี้คือแบบคร่าวๆในการทำ Perspective สอง จุดนะ อันนี้เป็นแบบ Bird Eye View คือมองจากด้านบน เราจะเห็นพื้นที่ด้านบนนะฮะ แล้วก็พื้นที่ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวจากหลังจากนี้ไปเดี๋ยวเราจะในชั่วโมงต่อไปเราจะฝึกเป็นระดับสายตานะฮะ ระดับสายตาคืออยู่ตรงกลาง แล้วก็ระดับมองจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ วันนี้ก็ขอจบการสอน Perspective สอง จุดในระดับ Bird Eye View คือมองจากด้านบนลงมาด้านล่างเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีจ้ะ
เป็นไงครับ การเรียน Perspective แบบ สอง จุดแบบ Bird Eye View ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ครั้งหน้าเราจะมาเรียนเรื่อง Perspective แบบ สอง จุดในระดับสายตากันนะครับ สวัสดีครับ